เริ่มฤดูกาลแล้ว เอ เสียเต๋าเสียเต๋า โอ้ งานเยอะจริงๆเลย เอาวันนี้อยู่กับซานี่ครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ครับ ทีมงานเสียเต๋า บ้านกรวด บุรีรัมย์ ยืนหลังเสือครับ สบายเลยแบบนี้ ขึ้นบอ โอ้ เจ้าหน้ายักษ์ ไปโอ้ยแตรเนาะ <laughs> อ้ว เออเออเออโอ้ เออ รอดไม่รอดเอ้ยทางเริ่มน่วมแล้วเออโอ้ย แม่ ทางโหดเลยทีเดียวเชียว มา เจ้าหน้ายักษ์ครับ คันต่อไป โอ้นี่เพิ่งวิ่งได้นี่ เนี่ยรถมันช้ำเพราะทางเนี่ย ทางไม่ดีแหนบก็ หัก ต้องมีรถไถสเปรย์หน้าบ่อคันหนึ่งนะครับ ไว้ลูบทางครับ แต่ก็ต้อง ใช้ คนงานอีกหนึ่งคน <laughs> เพิ่มต้นทุนไปอีก ยาก จะเดินลงมาทำก็ลำบาก สวัสดีไปยังทีมงานนะครับ อืมโอ้ลูกรังนี่นี่ เท่าแกครับเอง แบบนี้เหลือเต็มเต็ม นี่ค่อยๆตักครับ เออ อากาศเย็นๆครับวันนี้ แต่ไม่ค่อยหนาวนะ เอ รู้สึกหน้าหนาวมันหายไปเลยอ่ะ ประเทศไทยอ่ะ สมัยผมเด็กๆนี่ อู้พฤศจิกานี่หนาวจิ๊บ เย็นจิ๊บ ตื่นมาเนี่ยต้องมานั่งผิงไฟ จุดไฟผิงนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยครับ แสดงว่าโลกเรานี่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไป รอชม เออ อู้ อู้ เออ โอ้ เออ วิ่งชนรอบกันพอดีแล้วนี่ มา มีบอดินได้เปรียบครับอาชีพนี้นะครับ ใครคิดจะเล่นอาชีพนี้ต้อง ต้องหาบอดินเก่งนะครับ ว้า นี่มันลายไหนเนี่ย เออ ลงหลุม ร็อกกี้ เออ เลยเลยเลย ลงหลุมตกใจเลยครับ เออ เอาไหมเออ อ้าว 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 เข้าเกียร์ได้ไหมนี่ อ้าว งานเข้า <laughs> เออ ได้แล้ว เอ้ย นี่แหละ ต้องซ่อมอีกเยอะครับ เข้าเกียร์ยากก็อันตรายครับ เกิดเสียหน้างานมาก็ต้อง โอ้โห รื้อกงรื้อเกียร์อีก ต้องดูแลรักษารถดีมากครับ อาชีพนี้นะครับ เพราะว่ารถมัน มันทำงานหนักครับ มันใช้กำลังเยอะ ถ้าปล่อยไว้นี่ โอ้โห ลามเลยครับ ถ้าอะไรเสียต้องรีบซ่อมเลยครับ งานเที่ยวเบาๆ โซนนี้ราคาก็ค่อนข้างได้นะ ราคาพอได้อยู่ ไปได้ค่ะ โอ้ แกรดเลย เอกลักษณ์ของเขาเลย ร็อก เอื้อ รอดไม่รอด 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 โอ้ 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 ฝาท้าย ฝาท้ายเปิดแล้ว เออ สุดยอดเลยเสียเตา ปีสุดท้ายแล้วครับคันนี้ โอ้โห สู้กันยน สู้กันทุกเดือนนะครับ จ่ายเดือนละห้าหมื่นอ่ะ เออ ใกล้ละ ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้จะเป็นไทยแล้ว สู้ต่อไปครับ <laughs> อยากมีต้องสร้างครับ อยากมีอยู่เฉยๆไม่ได้นะ อืม ต้องสู้ต้องสร้าง วิ่งไกลพอสมควรนะครับ วันหนึ่งแค่สิบสองเที่ยวเองนะครับ สิบสองเที่ยว รถดำนี่สองร้อยครับ แมคโครเก้าสิบบาท ต้องเอารถมาเยอะๆครับ ไม่งั้นแมคโครก็ได้เที่ยวน้อยนะ อืม ต้องรถประมาณสัก แปดคันนะครับ แปดคัน ตีไปก็ เออ ให้มันได้เกือบร้อยเที่ยวอ่ะ ถึงจะอยู่ได้ รถดำเยอะแมคโครชอบครับ ได้เที่ยวเยอะ นี่แกขับรถถนอมมากครับ เพราะว่าแกรู้ไงว่าการซ่อมบำรุงมันแพง เนี่ย ไม่ก็วัดไม่ เขาเรียกอะไร ไม่กระโชกโคกห้างนะครับ ไป เอื้ออ้อโอ้ย เย็บ อ้าเอื้อโอ้ อืมนี่นะเห็นไหม เฮ้ยสงสารเลยว่ะ <laughs> มา โอ้ ลายสวย ลายสวย ติ้งตุ้งติ้งตุ้ง ยุ่นยุ่น โอ้กระเช้าสวย โอ้สวยว่ะร็อก ไม่มีกันชนยังรอเลยครับ ถ้ามีงานตักทุกวันก็โอ้อยู่ได้สบายแล้วแมคโคร นะครับ ตีแค่ เที่ยวละแปดสิบ ถ้าตักวันละร้อยเที่ยวก็อยู่ได้แล้วสบายครับ แต่มันไม่มีงานขนาดนั้นหรอก เออคันนี้ไปเนิบๆเลยว่ะ โอ้รถรอรถรอ บาดไป อืม รถไฟครับ มา รถรอบ้านกรวดครับ <coughs> โอ้ โอ้ย อ่ะคันต่อไปโอ้ มากันเยอะแยะใช่ป่ะ โอ้เซียโน่ ปิดร่องหน่อยคันเนี้ย วิ่งไกลครับไปกลับเกือบยี่สิบโล ตั้งลำรอเลย ไป เจ็ด อี ครับ โอ้โอ้ มา คันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเทอร์โบนะครับ เจ โอ เจ็ดสี่ เซียโน่ คันนี้แต่ก่อน เป็นสีอะไรวะสีฟ้าหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้ว เปลี่ยนสีใหม่ครับ ปิดท้ายกับรถเซียโน่นะครับคลิปนี้ นี่ครับตักดินต้องตักประมาณนี้นะไม่กระฟัดกระเฟียงนะครับ นี่แหละรถแรง ขนาดแท้ไม่มีเทอร์โบนะคันนี้แรงมากนะ ตอนเป็นท่อลั่นก็แรงอยู่แล้วเกาะเทอร์โบมาโอ้โหยิ่งแต่แรงไปใหญ่เลย เอาเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ นี่คันนี้ก็ แปด อี นะ อูชายใหญ่ นี่เทเลอร์ก็อูชายใหญ่